มีนักเรียนครูหลายคนนะครับที่ไม่สามารถถอด square root ได้นะครับ เรามาดูข้อนี้ครับ มีใครถอดได้ไหมครับ เราไปดูเฉลยกันนะครับ หลายคนก็อาจจะต้องสุ่มตัวเลขดูนะครับ เอาตัวเลขมาตั้งคูณกันดูนะครับ ว่าเลขอะไรคูณกันแล้วได้ตัวเลขที่อยู่ใน square root นะครับ แต่จริง ๆ แล้วมันมีวิธีนะครับ มันมีวิธีมีหลักการในการหาการถอดรูทอยู่นะครับเรามาดูวิธีกันนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็จะทำการจับคู่ของตัวเลขก่อนนะครับ ให้ได้เป็น 2 หลักนะครับ โดยเริ่มจับคู่ตั้งแต่ตัวเลขด้านหลังก่อนนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ ครูก็จะจับคู่เลข 8 กับเลข 9 ก่อนเนาะนะครับ ถัดมาคู่ถัดมาก็จะเป็นเลข 4 กับเลข 4 ถูกไหมครับ ให้เราอย่างนี้ครับ ถ้าเกิดว่าบางครั้งบางกรณีนะครับ ถ้าตัวเลขที่อยู่ด้านหน้านะครับ มันไม่คู่กันไม่มีคู่ คือมันเหลือตัวเดียวนะครับ เราไม่ต้องไปกังวลนะครับ เดี๋ยวมันจะมีการหารได้ มีการหาคำตอบได้นะครับ ส่วนที่จำเป็นก็คือว่าไอ้ตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ เราจำเป็นต้องให้มันเป็นคู่แบบนี้นะครับ เพราะเราจะต้องดึงลงมานะครับ เป็นทีละ 2 ตัวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันอ่ะอันดับแรกนะครับ เราจะเห็นว่าคู่แรกที่เราจะต้องหาก็คือว่า 44 ทีนี้เราก็ต้องมาคิดว่าเลขอะไรคูณกันแล้วได้ค่าเท่ากับ 44 ถ้าไม่มีก็ต้องเอาใกล้เคียงแต่ต้องน้อยกว่า 44 นะครับ เพราะฉะนั้นเราจะได้เลข 6 ถูกไหมครับ เพราะว่า6คูณ6เราจะได้ 36 เราก็เขียนลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะลบกันลงมาเหมือนการหารนะครับ 44 ลบ 6 ก็จะมีค่าเท่ากับ 8 ถูกไหมครับ แล้วเราก็จะดึงคู่ที่เราจับไว้แต่ตอนแรกก็คือเลข 8 กับเลข 9 เนี่ยลงมาเพื่อช่วยเลข 8 ตัวนี้นะครับ มันก็จะกลายเป็น 889 ถูกไหมครับ ต่อมานะครับ เราได้ผลลัพธ์ข้างบนเป็น 6 ถูกไหม เราจะดึงเลข 6 ตัวข้างบนเนี่ยนะครับ ไปคูณ 2 ก่อนนะครับ หลังจากเราคูณ 2 แล้วนะครับ เราจะได้เป็น 12 ถูกไหมครับ แล้วเราก็จะมีตัวเลขที่อยู่หลักหน่วยนะครับ มันจะเป็น 120 อะไรเอ่ยตรงนี้นะครับ อะไรเอ่ยตัวเลขที่อยู่ในกล่องตรงนี้นะครับ จะต้องเป็นตัวเดียวกันที่คูณกันแล้วมีค่านะครับ เท่ากับตัวเลข 889 หรือใกล้เคียงก็ได้นะครับ ถ้ามันลงตัวก็จะได้เท่ากับพอดีเลยนะครับ ทีนี้เรามาคิดอย่างนี้ครับว่า เอ๊ะเลขอะไรคูณกันได้ 9 นะครับ ทุกคนก็จะคิดว่า3คูณ3ได้ 9 ไง หรือไม่งั้นก็7คูณ7ได้ 49 ถูกไหมครับ ลงท้ายด้วยเลข9อ่ะทีนี้ถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่ามันคือเลข 8 800 กว่าถูกไหมครับ เราคงไม่ใช้เลข 3 ถูกไหมเพราะว่ามันอาจจะไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาใช้เป็นเลข 7 นะครับ ดังนั้นเราจะใส่ 7 ลงไปในช่องนี้เลยนะครับ 7 กับ 7 นะครับ7คูณ 7 ได้ 49 นะครับ ทด 4 7 2 14บวก4เป็น 8 นะครับทด 1 7 1 7บวก1เป็น 889 โอ้โห พอดีเป๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาใส่ลงไปข้างล่างเหมือนกันหารนะครับ ก็เป็น 8 8 9 ลบกันได้เศษ0นะครับ แสดงว่าการถอดรูทนี้นะครับ มีค่าลงตัวก็คือจะได้เป็น 67 เห็นไหมครับทุกคน การถอดรูทแบบนี้ก็สามารถได้คำตอบที่ชัดเจนและชัวร์ไม่ต้องมั่วนะครับ ไปหาตัวเลขสุ่มมา